มาลุยกันครับผม รองกินนูช
俺は今までよくやってきた。俺はできるやつだ。
คลิ 18% ของเรา โอ้โห ไอ้ที่เป็นแก๊กทีไรนี่ดึงตลอดเลยนะ โดนดึงประจำความช้าเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เซ็งเลย
ของเราถูกโจมตี
ความช้าเลยฮะอุ๊ย เฮ้ยแก๊กตาย
First blood. An ally has been defeated.
揺れるだろうが辛抱してくれ。一緒に戦おう。一緒に考えよう。全集中、水の呼吸。
อะไรอะบ่นอะไรเอ๊ะมันบ่นอะไรกันบ่นอะไรกันนอน
俺がくじけることは
ๆโอ้โห ปิ๊กเดียวหลุดหมด
An ally has been defeated.
อุ๊ยอะไรอ่ะ
決して流れは止まらない。ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอ้าเดินติดอีกกู
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง
เฮ้ยเฮ้ยสวยอยู่ เกือบตุย เออ <laughs> เสียวจังวะ จะตายเอานะเมื่อกี้ ฉี่มันมาเลยอ่ะเมื่อกี้ ดีนะผ่านไม่ติดกำแพง
Has been defeated.
ไป let's go
行け、入れ、間合いの内側へ、前へ。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
一緒に戦おう、一緒に考え
รวมตัว
大丈夫だ、落ち着いて
ผลิตไปแล้วดิ
Punish ยังไม่พร้อม
อ๋อยังมาสอง
Defeated an enemy.
ถอย
ไม่ได้ว่ะ
落ち着いて動きを見
มากันเยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปฟาร์มดีกว่าเอ้ย ปิงนะปิงนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไปกินนู่นนะครับต่อไป
どんな形にもなれる。
ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
決して流れは止まらない。強くなってる。大丈夫だ、落ち着いて動きを見ろ。
skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
足を止めるな。
เฮ้ยมันแหลมยังอามีเหรอ
動かせ。
โอ้มีเอเดนดอร์อยู่ด้วยไปเอา dark ไป โอ้
全集中、水の呼吸。
รวมตัว
ฟาร์มไปครับฟาร์มไปเอ้ยมันจะตายแล้วฉีเดี๋ยว กด60ดาวครับผม <laughs>
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟาร์มมาฟาร์มไป ไปด้านล่างด้านล่างจะประชาพันธ์ไหมโดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่โดนโอเคสวยครับ
มาดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ได้นะเฮ้ยจับเอเดนดอร์ได้แต่ไม่มี damage
An ally has been defeated.
ไม่นะ โอ้โหนี่ก็จังเลย
ของเราถูกโจมตี
落ち着いて動きを見ろ。
สวยอย่างนี้ได้สวยอย่างนี้ได้สวย
Has destroyed.
สวยครับ นั่นนอนอย่างนี้มังกรต่อเลยเปล่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มังกรต่อเลยแล้วเปล่า แล้ววันเดอร์นี่คุณจะไม่ไหวกับบนจริงเหรอ ต่อไปโอมิอาร์มเลยนะครับ ไอเทมค่า carry เฮ้ยเอ้ยมีแข็งว่ะ สวยๆแล้วนะ
落ち着いて動きを見ろ。
An ally has been defeated.
ป้าบป้าบป้าบ เรียบร้อย เกือบไม่รอดเหมือนกันเอ้ย ไปแล้วเจอกัน
大丈夫だ。落ち着いて動きを
ฝากดูแลป้อมฝากดูแลป้อมด้วย
มาแล้วครับ โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อื้อหือ อึ๊บนี่จะหลบแจ็คดึงโอเค สวยครับงี้ ไม่ต้องมีอันติก็เล่นได้ครับ
一緒に戦おう。一緒に考えよう。全集中。水の呼吸。行け。
มาเคลียร์คีปหมดว่ะ
ของเรา
เอาเรื่อง
An enemy has been defeated.
เล่นบนไม่ได้ว่ะ ได้ปะเอ้ย ไปโดน ไม่มีอันติว่ะ เฮ้ยตีธรรมดาก็แรงนะ ไอ้น้อง
鍛錬は無駄じゃなかった。
ติดเคลียร์ติดเคลียร์ 28% น่ะ เอากรดีกว่า
落ち着いて動きを見ろ。
Super creep ถูกส่ง
นะครับก่อนครับก่อนครับ โหเลือด <laughs> เลือด เฮ้ยไม่อยู่ตรงนั้นไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
รวมตัว
ที่ต้องปล่อยกลางแล้วว่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ทันว่ะโอ้โห
Has been destroyed.
ไม่กลับก็ได้ครับ
Has been
ไม่กลับก็ได้
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
แน่
水の呼吸。
นี่ต่อไปโบเคนสปรีอะ damage ตึงๆเอ้ย ข้างล่างสองว่ะ รับไหวป่ะวะเนี่ย อะไรเนี่ย เราไม่ไหวว่ะ
ของเราถูกโจมตี
Destroyed.
ไปครับเราไป12ละเดี๋ยวหาจังหวะนัวฮะ จังหวะนัว วันเดอร์ค่อยเปิดดิฮัลโหล อุ้ยอื้อหือก็ได้เอ็นดอร์ อุ้ยฉี่ไม่เล่นว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพลิกจับทำไมเนี่ย <laughs> จะไปเคลียร์คีย์ไปหน่อยเอาเรียบร้อย พลิกจับเลยเมื่อกี้เพื่อนถอย แต่มันอยู่แต่ในบ้านว่ะเฮ้ย อยู่แล้วว่ะ โหแม่งไม่ได้อะไรเลยว่ะเฮ้ยเอ้า ไปละ <laughs> กูไปละ เออได้หนึ่งตัว ลองปิดหลังนะ ไม่รอดแล้วว่ะ เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ออกซ้ายเอ้ยออกขวารอดอยู่รอดอยู่ โอ้เมื่อกี้เล่นไม่ได้เลยแวนฟลิก แวนฟลิกไปฮะเมื่อกี้โดนเหลี่ยมไปหน่อย ต่อไปล็อกชิว ไม่ล็อกชิวก็เป็นดาบเคลื่อนที่เร็ว ก็ได้นะฮะ อยากลำไม่มีโอกาสได้ลำเลยดูดิฝั่งนู้น ขอลำหน่อยขอลำหน่อย
รวมตัว
<laughs> ไม่โผล่มาเลยว่ะ
อันเดอร์เอาอะ
เฮ้ยวันเดอร์1-1กับฉี กูว่าเดิน กูว่าโดนกูว่าแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยว่าทุกอย่าง
รอดด้วย
ทำอะไร
ทำไรเฉยตัวเองก็เลย1-1สู้คนไม่ได้ด้วย เฮ้ยเสียดายกว่าอย่างนี้ มันต้องไปทำขวาสูงๆแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
ไม่มีโอกาสได้สู้เลยว่ะ ทำไมเกมมันเงียบๆจังวะ
An enemy has been defeated.
แรงเดือดแรงไทยมันเดือดอุ้ยแต่ว่า แท็กไปได้ปะ
โจมตีใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เอ็นดอก็ตาย เล่นนิ่งดิมาทันปะมาทันปะ
หนู ไหวพี่เดี๋ยวไหวมั้งเฮ้ยเราอยู่ได้เลย เอ็นดอรอดิ เออ สวยอยู่
แม่ง skill มันหน่วงๆเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาพี่พี่
skill มันหน่วงๆ เฮ้ย ผ่านเลเตอร์โดนดึง
โอ้แม่ง โดนหนู
โอ้แย่ว่ะ
Your tower has been destroyed.
โอ้แย่จริง นี่แม่งโดนดึงอีกเรียบร้อย
Been defeated.
นี่เราไม่ได้บับบูสักทีว่ะท่านผู้ชม
どこで鍛錬したと思ってるんだ。
โดนดึง เฮ้ยอันตีสวนไป เอาไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รถฉี่ตาย
大丈夫だ。
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
落ち着いて動きを見ろ。
ไม่ได้จะเกิดว่ะทำล่างแป๊บ
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
เฮ้ยแวน มันเอาหนักว่ะ
行け、入れ、間合いの内側へ。
มาครับมาครับ ไม่มานะ
พี่ ไม่ชี้อยู่เลย
ช่วยด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห แม่งตีไอ้สัตว์ เออเลย
คือไม่มีคนช่วยแล้ว เออเอาหน่อยดิเพื่อนเอาหน่อยดิ โอ้ย
โจมตี
เอ้ยได้ดัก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 
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
ดัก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 
รวมตัว
มามามาครับมาครับมาครับ วันนี้ต้องพิมพ์หน่อย เราเคลียร์กลางฮะ
พี่ฉี มันได้เหมือนตีไหมวะ สวยพี่ได้ เอ็นดอยเอ็นดอยเอ็นดอย
Tower has been destroyed.
มันไปนู่นวะได้ปะ สวยได้อุยแต่แรกกันไปวะ
Ally has been defeated.
เฮ้ยแวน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 อะไรเนี่ยอยู่ในตรงนี้เนี่ย
โจมตี
อยู่ตรงนี้เนี่ย ไอ้ flicker เลย ไอ้เหี้ย
เอ็นได้พี่
揺れるだろうが
เอา flick เลย flick เลยไอ้เหี้ย คือกูเดินไล่ flick เลยเหรอ ได้อยู่ได้อยู่เรามี dark อยู่ทำไมเพื่อนไม่ทำ wave กันมาหน่อยวะ ต้องมาทำบนว่ะ เดี๋ยวรอนุมา
入れ、間合いの内側へ。
เฮ้ยอย่าโดนนะอย่าโดนนะถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
一緒に戦おう。一緒に考えよう。大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
ได้ปะวะข้างล่างเอ้ย มันมาแล้วว่ะวันเดอร์
ถ้ามียกนับยกไปอย่างนี้ว่า
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
มีล้างพี่
ต้องให้อันติรีบหมดแล้วรีบรีว่ะ28วิโอเค
足を止めるな。
บนก็เข้านะ
เอาไว้ยันป้อมอ่ะ
ตีบนอยู่นะ
เคหมดเลย
โอเค15วิ15วิอันติมา ฝั่งมันไม่ค่อยเล่นเลยว่ะ ฝั่งไม่ค่อยเล่น
どんな形にもなれる。決して流れは止まらない。
ตังค์พี่3,000เลยเหรอ เหี้ยอยากจะเข้าไปข้างในเลยว่ะ จะโดนดูดตัวเนี่ย เฮ้ยเปิดสวย
Legendary. Double kill.
กูว่าอันที่แรง จัด
Your team has destroyed
จริง พี่เจ็บว่ะลำไม่ได้เลยว่ะ
HP เหลือน้อยแล้ว
จะได้มันอยู่ป้อมเดียวได้ป้อมเดียว ป้อมกลางเกือบแตก
เล่น
禰豆子、
แต่กลางต้องเอง
揺れるだろうが辛抱してくれ。
ไม่ค่อยได้ลำเลยว่ะลำไม่ได้เลยอ่ะเข้าไปข้างในแล้วแบบ โดนยับยับ
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
ต้องวัดได้อีกรอบหนึ่งเหรอ
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
ไม่มีร้าน
ให้พี่สับเกิดหรือสับเคียวดีวะ
รวมตัว
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
สับเกิดดีกว่าวะ
skill item cooldown อยู่
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
สับเกิดแล้วก็เคียว
足を止めるな。体を動かせ。
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ฉี่จะแดงเอาที่นี่เล่นนี้ ได้ฉี่อ่ะ
大丈夫だ。落ち着いて。
เรียบร้อยตายหนึ่ง นักต่อเลยครับ โซนไม่ให้หน่อยนะโซนไม่ให้หน่อยนะ
เอาเลยเอาเลยเลย
ไม่ได้ติดอยู่คนเดียวอ่ะ
ได้พี่ได้
โอเคไม่ได้พี่จะตายเมื่อกี้ต้องออกมารีเลือด ขอรีเลือดไปนึง
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
สวยสวย
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไป let's go รองเท้าแง้นมาแล้วรองเท้าแง้นมาแล้ว
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
จบไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บนะ เฮ้ยเชฟเฮ้ยเชฟโบเออไม่ต้องมีแล้วกู
ถูกส่งออกไป
ไม่ได้ลำเลย เล่นด้วย <laughs> จบ โอเคโอเคจบกันไปนะฮะสำหรับวันนี้ แค่นี้ก็จบ66ดาวนะครับผม เหมือนดาวจะตกนะฮะดาวตกเลยนะครับผม <laughs> ฝนดาวตกโอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับตึงๆมั่วๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสิ่งนี้ก็บ๊ายบาย